สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายนะครับ FC แฟนคลับนะครับ พ่อๆแม่ๆทุกท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับ ก็มาพบมาพ้อกันนะครับ คือเก่าเมื่อวานนะครับ ไม่ลงคลิปนะครับ เพราะว่าทำงานพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็มาเจอกันกับบรรยากาศนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ พี่น้อง <coughs> นะครับ ก็นะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับพ่อแม่ FC แฟนคลับน้อง FC พ่อพ่อแม่น้องฮักแพงนะครับ สำหรับช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับ ก็สนับสนุนเชียร์นะครับ แล้วก็คอยให้กำลังใจ คอยเบิ่ง คอยสนับสนุน คอยให้กำลังใจนะครับ น้องฮักแพงตลอดไปนะครับ ตลอดไปเหมือนเดิมนะครับ คอยปกป้องนะครับ น้องฮักแพงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คอยให้กำลังใจนะครับ คอยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ปกป้องนะครับ จากสิ่งที่ไม่ดีนะครับ เข้ามานะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ กะข่าวสารต่างๆนะครับ เกี่ยวกับน้องฮักแพง น้องฮักแพงกะเมื่อวานนะครับ ก็ได้ขึ้นไปร้องเพลงนะครับ ซึ่งนะครับ น้องว่าเป็นเพลงที่นะครับ คนละนะครับ คนละอย่างกับหมอลำนะครับ น้องได้ร้องสไตล์อินดี้นะครับ พี่น้อง แต่เฮาบ่รู้ว่าน้องเป็นจั่งใด แต่ว่าครูนะครับ ได้ชมนะครับ ว่าน้องร้องได้เหมือนนะครับ ได้เหมือนนักร้องดังท่านหนึ่งนะครับ เสียงนะครับได้นะครับ แต่เฮาบ่มีคลิป เพิ่นบ่ได้ลงคลิปนะครับ สำหรับการร้องเพลงให้ครูฟังเมื่อวานว่าเพิ่นสิเลือกโชว์นะครับ แต่ละเหมาะกับแต่ละคนว่านะครับ ศิลปินนะครับ น้องใหม่นะครับ ว่าเหมาะกับโชว์ใดเพลงใดนะครับ <coughs> ก็คอยติดตามให้กำลังใจนะครับ ถือว่าน้องก็ทำได้ดีนะครับ ได้รับคำชมจากครูนะครับ ก็รอติดตามพี่น้องนะครับ เพิ่นก็ซ้อมเต้นกันได้ 4 มื้อแล้วนะครับ ซ้อมเต้นนะครับ สำหรับศิลปินน้องใหม่นะครับ แล้วก็แดนเซอร์นะครับ ร้องเล่นเต้นรำนะครับ ครบเครื่องนะครับ พี่น้อง ก็เฮ็ดได้ทุกอย่าง ก็เก่งนะครับ อยู่ในแผนการบริหารงานนะครับ ของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ต้องการนะครับ ที่จะมีศิลปินคือครบเครื่องก็คือร้องเล่นเต้นรำนะครับ ได้หมดนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ประสบการณ์ ถ้าน้องๆทำได้หมดทุกอย่างนะครับ ในเมื่อครูนะครับ ได้โยนโจทย์หยังมานะครับ น้องๆนะครับ สามารถทำได้หมดนะครับ สามารถรับได้หมดเนี่ย คือเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ เฮาก็รอติดตามให้กำลังใจนะครับ น้องฮักแพงนะครับ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับพ่อๆแม่ๆนะครับสำหรับ นะครับมีน้ำใจคะแนนให้ลูกสาวคู่มื้อเด้อพี่น้อง ทุกวันนะครับ แล้วก็มีการเลี้ยง น้ำเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงข้าวมันไก่นะครับสำหรับบ้านฮัก สำหรับ FC นะครับน้องฮักแพงนะครับที่โอนน้ำใจนะครับโอนคะแนนน้ำใจ นะครับให้น้องฮักแพงแล้วก็ให้ เอามาเลี้ยงนะครับทีมงานนะครับพี่ๆน้องๆในวงนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับอิ่มหนำสำราญนะครับ ทุกๆท่านนะครับอันนี้ก็โอ้เป็นสิ่งที่ดีนะครับมีน้ำใจนะครับสำหรับพ่อๆแม่ๆนะครับทุกท่าน นะครับที่ได้ ร่วมนะครับร่วมกันนะครับสนับสนุนนะครับทุกๆอย่างนะครับ บ่ว่าจะเป็นน้ำเป็นข้าวนะครับเป็นอาหารนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับพี่น้อง นะครับที่ได้นะครับ เลี้ยงน้องๆนะครับในวง <coughs> นะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ นะครับ ได้ให้น้องๆนะครับได้กินนะครับ แล้วก็มีมาลัยต่างหากนะครับให้น้องฮักแพงนะครับซึ่ง ผ่านช่องบ่าวตุ้ยนะครับ ที่เพิ่นได้เฮ็ดมาลัยให้เนาะ <coughs> ก็รอติดตามนะครับมื้อนี้ สิมีหยังหรือมื้อนี้สิได้ ครูเพิ่นพิจารณาว่าน้องฮักแพงต้องมีโชว์หยังโชว์หยังนะครับสำหรับมื้อนี้น่าจะรู้ผลนะครับ ก็รอติดตามเบิ่งนะครับรอติดตามคลิปนะครับของน้องฮักแพงรอติดตามคลิปของทีมงานนะครับ จากช่องต่างๆนะครับที่ได้ถ่ายนะครับ ก็มีหลักๆอ่ะช่องบ่าวตุ้ยช่องน้องต้นหลิวนะครับหลักๆนะครับตอนนี้นะครับ แล้วก็มีช่องน้องเองนะครับก็รอเบิ่งคลิปนะครับรอติดตามรอให้กำลังใจ นะครับอาการ เป็นหวัดนะครับพี่น้องก็เริ่มดีขึ้นนะครับแต่เสียง ยังแหบอยู่พี่น้อง นะครับก็ขอให้พ่อๆแม่ๆ FC ทุกท่านนะครับรักษาสุขภาพนะครับ รักษาสุขภาพทุกท่านนะครับให้ ร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับเหมือนเดิมนะครับยังรัก แล้วก็สนับสนุนเหมือนเดิมนะครับ <coughs> นะครับสำหรับช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับ คันบ่มีพ่อพ่อแม่แม่นะครับ FC น้องฮักแพง FC สาวน้อยนะครับ ช่องวิถีบ้านเฮา Official ก็ นะครับ ผู้ติดตามก็บ่ฮอดพันนะครับ แล้วการชมคลิปก็บ่ฮอด100 200 300นะครับ1,000 2,000นะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณที่ นะครับให้การสนับสนุนนะครับช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับก็ช่วยกันนะสนับสนุนที่เก่า นะครับผมก็จะทำ นะครับ มาเว้าแบบนี้แหละพี่น้องนะครับเว้า เรื่องฮักแพงแบบนี้นะครับ ให้กำลังใจสนับสนุนแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปตลอดนะครับ ยืนยันนะครับ ก็คือเก่านะครับ ยังรักแล้วก็ให้กำลังใจน้องสนับสนุนน้องเหมือนเดิมนะครับ สำหรับน้องฮักแพงนะครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้นะครับ เพราะผมมีผู้ติดตามนะครับ มีการรับชมคลิปให้ผม <coughs> ก็เพราะนะครับ น้องฮักแพงนะครับ ก็เพราะน้องฮักแพง อันนี้ยอมรับเลยนะครับ พูดเลยนะครับ ว่าก็เพราะน้องฮักแพงนะครับ ผมติดตามน้องมาตั้งแต่วันแรกนะครับ วันแรกที่น้องมาออดิชั่นนะครับ จนถึงทุกวันนี้นะครับ 5 เดือนกว่าๆ 6 เดือนนะครับ ผมรู้ทุกเรื่องราวนะครับ เบิ่งทุกเรื่องราว รู้ว่าเป็นยังไงมายังไง มีเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับ ก็แรกๆผมก็ยังไม่ได้มาเฮ็ดแบบนี้นะครับ แต่พอก็มาเฮ็ดมาเว้านะครับ เรื่องของน้องนะครับ เรื่องของน้องแล้วก็มาเว้าเรื่องราวต่างๆนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจนะครับ จาก FC น้องฮักแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ขอบคุณอย่างแฮง ขอบคุณจากใจ ขอบคุณอีหลีพี่น้องนะครับ ถ้าบ่มีทุกท่านนะครับ ช่องผมก็ไม่มีผู้ติดตาม ไม่มียอดวิวนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณ ขอบคุณมากๆนะครับ แต่ว่าการไลฟ์สดนะครับ ผมบ่รู้นะครับ เพราะว่ามันไม่ขึ้นให้ผมไลฟ์นะครับ ผมก็งงนะครับ อาจจะเป็นนำโทรศัพท์นะครับ เพราะว่าโทรศัพท์อาจจะเก่านะครับ หรือว่าระบบนะครับ ไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็นะครับ กะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจนะครับ คลิปนี้เจอกันส่ำนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ